พุทธธรรมแห่งความเมตตา ในเช้าของวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สวนธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไปหนึ่งนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก ปรารถนาจะขอเฝ้าทูลถามถึงข้อธรรมบทที่ เจ็ดสิบสองนะเจ้าค่ะ คือ ลูกก็ได้ทำ พุทธพิธี สวมมงกุฎพระพุทธเจ้าน้อย เป็นว่าที่พระพุทธเจ้าน้อย เพื่อเตรียมการตรัสรู้ เป็นพุทธเจ้าน้อยในอีก ไม่ช้า เหลือเวลาอีกเพียงแค่นิดหน่อย ทีนี้ ลูกจึงปรารถนา จะขอเฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ ในข้อธรรมบทที่เจ็ดสิบสองนี้ว่า การปรับกายของท่านแม่ชีกฎชพร เพื่อรองรับการทำงานของพระพุทธเจ้าน้อย และกิจ ที่พระพุทธองค์ทรงวางเอาไว้เพื่อการเผยแผ่ธรรมนั้น จะต้องปรับแบบไหน ทำยังไงบ้างหรือเจ้าคะ พอลูกรู้สึกว่า สภาวธรรมแห่งกายหยาบนี้ ยังมีหลายสิ่ง ที่ต้องปรับ ต้องแก้ไข ต้องทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม กว่าที่เป็นอยู่นะเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟังด้วยเถิด พระพุทธเจ้าค่ะ เอาละนะพระยาธรรมเอ่ย ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วล่ะลูก ลูกจงตั้งใจฟัง พิจารณาตามให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ แล้วจึงค่อย น้อมไปประกาศธรรมนี้ ให้ทุกคนได้รู้ได้เข้าใจตามกัน การที่ลูกนั้น ฝึกฝนจิตของลูก จนถึงซึ่งการ ที่ใกล้จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าน้อยนั้น ลูกก็ได้ปรับเปลี่ยน สภาวธรรมแห่งกายหยาบซึ่งเป็นกายของท่านแม่ชีกชพร ปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงแก้ไข มาหลายสิ่งหลายอย่างจนบัดนี้ สภาวธรรมแห่งกายหยาบของท่านแม่ชีนี้ ก็ได้ปรับเปลี่ยนขยับตามมาเรื่อยๆ และวันนี้ กายของท่านแม่ชีกชพรนั้น ซึ่งเป็นผู้ที่รองรับธรรม รองรับการประกาศธรรมของลูก รองรับกิจ แห่งองค์พระพุทธเจ้าที่ทรงวางแบบแผนงานเอาไว้ ก็สามารถปรับเปลี่ยน และแก้ไขเปลี่ยนแปลงตนเองขยับตามมา จนก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ เปลี่ยนแปลงได้มาก ได้ดีกว่าเดิมมา จนแทบไม่เหลือเขาคงในตัวตนคนเดิมเลย ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย ลูกก็อย่าเป็นกังวลใจเลย เพราะทุกสิ่งและทุกอย่าง มันก็กำลังดำเนินอยู่ใน ระบบที่ถือว่าใช้ได้อยู่ พระยาธรรมเอ่ย ลูกก็ลองทบทวนดู ว่าสิ่งที่ลูกดำเนินมาไกลแค่ไหน สิ่งที่สภาวธรรมแห่งกายหยาบ คือกายแห่งท่านแม่ชีกชพรนี้ ดำเนินมาเปลี่ยนแปลงมาไกลแค่ไหน จิตก็เปลี่ยนแปลงกายก็เปลี่ยนตาม แล้วก็พากันฝึกฝน ขัดเกลาเจรไนทั้งภายในและภายนอก จนมาถึงวันนี้ ก็ถือว่า สามารถที่จะเกื้อหนุนกันไปได้อยู่ ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย จึงไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเป็นห่วงหรือกังวลอะไร ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆ ถอดรหัสงานแต่ละสิ่งแต่ละอย่างแล้วค่อยๆปรับไป เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดำเนินไปเองนั่นแหละลูก สิ่งที่ยังติดอยู่ แสดงว่ายังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้อยู่ สิ่งที่ยังดำเนินไปไม่ถึง ย่อมไม่ถึงซึ่งการกระจ่างแจ้งเป็นธรรมดา ฉะนั้นให้ลูกค่อยๆทำ ค่อยๆฝึกฝนตนตามธรรมทั้งห้าประการนี้นะ แล้วเมื่อถึงเวลาทุกอย่างก็จะปรับสมบูรณ์ได้เอง ในประการที่หนึ่งนั้น ให้ลูกใช้กายนี้ ค่อยๆสร้างบารมีสร้างกุศลความดี ตามรหัสงานแต่ละขั้นตอนไปเรื่อยๆ เพราะงานแต่ละขั้นตอนนั้น มีสิ่งที่ จะกลับมาช่วยค้ำช่วยหนุนช่วยขัดช่วยเกลา ช่วยให้กายนี้ ของท่านแม่ชีกฎจพรนั้น ได้เรียนรู้ และปรับเปลี่ยนตาม ภารกิจต่างๆรหัสงานต่างๆแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองล่ะพระยาธรรม ฉะนั้นถ้าหากว่าลูก มีความกังวล ถึงเรื่องสภาวธรรมแห่งกาย ลูกก็จง วางจิตวางใจให้เบาสบาย แล้วค่อยๆทำ กิจแต่ละอย่างตามรหัสงานไป ทำไปตามขั้นตามตอน แล้วสิ่งที่ทำทั้งหลายเหล่านั้น ก็จะกลับกลายมาเป็น บารมีเป็นกุศลความดี ที่จะช่วยค้ำช่วยหนุน ช่วยให้กายนี้สามารถ ที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตามจิตได้ละพระยาธรรม และจิต ก็นำพากายกายนี้ ให้เรียนรู้เข้าใจตามเปลี่ยนแปลงตามไปเรื่อยๆค่อยๆทำไปนะพระยาธรรม เพราะหลายสิ่ง มันละเอียดซับซ้อน มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปลูก เช่นนี้ล่ะพระยาธรรมเอ่ย ในประการที่หนึ่งนี้ก็คือ ให้ลูกใช้กาย ของท่านแม่ชีกชพร ใช้สภาวธรรมแห่งกายหยาบนี้ ดำเนินไปตามรหัสงานเพื่อ สร้างกุศลความดีแต่ละอย่างบารมีแต่ละตัว คำหนุนจิตคำหนุนกายไปเดี๋ยวก็เปลี่ยนแปลงไปพัฒนาไปเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนเช่นดังกับ สิ่งที่ลูกได้เคยฝึกมา ได้เคยดำเนินมาอย่างไรเล่าพระยาธรรม แล้วก็ยังพากันมาจนถึงวันนี้ได้ จากที่ไม่รู้อะไร ไม่เข้าใจอะไรเลย จากที่เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง ลูกก็ยังสามารถ พากันดำเนินมาจนถึงวันนี้ได้ ต่อไปประการที่สอง ให้ลูกนั้นค่อยๆเรียนรู้จากสภาวธรรมของจิต จิตของลูก ที่ฝึกฝน อบรมตนจนเข้าสู่การเป็น ว่าที่พุทธเจ้าน้อย แล้วก็จะก้าวเข้าสู่การตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าน้อย สภาวธรรมของจิต อันรู้ตื่น ของพุทธเจ้าน้อยนั้น ย่อมจะส่องแสงสว่าง สว่างเจิดจ้า กลับไปปรับเปลี่ยนสภาวธรรมแห่งกายของท่านแม่ชีกชพร เพื่อรองรับกิจการงานของตนนั้นได้เองนั่นแหละลูก ค่อยๆปรับไปค่อยๆเปลี่ยนไป โดยอาศัย การเรียนรู้ แสงสว่างจาก ดวงจิตแห่งองค์พระพุทธเจ้าน้อย ส่องแสงสว่างนำทางสภาวธรรมแห่งกายหยาบ กายของท่านแม่ชีกชพรนี้ ให้ได้รู้ตามเห็นตามดำเนินตาม แล้วเมื่อถึงเวลา ทุกอย่างก็จะสมบูรณ์เองนั่นล่ะพระยาธรรม ต่อไปประการที่สาม ให้ลูกนั้นนำพา สภาวธรรมแห่งกายหยาบของท่านแม่ชีกชพร เรียนรู้ทำความเข้าใจศึกษาตามรู้แจ้งตาม คำสอนขององค์พระพุทธเจ้าในแต่ละตอน แต่ละช่วง ของความละเอียดอ่อนของธรรม ตามคำสอนตามพุทธโอวาท จากพระพุทธองค์ที่ทรงแสดงส่งตรงลงมาในทุกคลิปทุกบททุกตอน ค่อยๆทำความเข้าใจเรียนรู้ศึกษาจากธรรมเหล่านี้ แล้วก็พัฒนาตนเองให้เจริญขึ้นดีขึ้น ในสภาวธรรมแห่งกายหยาบนี้ ก็จะค่อยๆดีขึ้นขยับ ตามกันไปเองนั่นแหละลูก เปรียบเสมือน เจ้าของบ้าน ถ้าเป็นคนแบบไหนเป็นคนสะอาด เป็นคนร่ำรวย มีเงินมีทองมาก บ้านก็ต้องสวยงาม และสะอาดสะอ้าน เหมือนกัน กับสภาวธรรม ของเจ้าของบ้านนั่นแหละลูก และลูกก็เป็นผู้ใช้กายนี้ ในการประกาศธรรม สิ่งใดที่อยู่ในตัวของลูก ก็จะมีสิ่งนั้นปรากฏแก่กายนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นความรู้ตื่นรู้แจ้ง ในตัวของลูกหรือจะเป็นพระธรรมคำสอนที่น้อมนำส่งลงมาจาก พระนิพพานจากพระพุทธองค์ ก็ย่อมจะส่งตรงสู่กายนี้ ให้ได้ปรับสภาวธรรมแห่งกายนี้ให้รองรับงานได้นั่นแหละลูก ต่อไปประการที่สี่ ทีนี้ก็ให้ลูกใช้ กายนี้ในการประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ ประพฤติปฏิบัติตามความรู้แจ้งเข้าใจตามความเป็นจริงขององค์ พุทธเจ้าน้อย ประพฤติปฏิบัติตามจนเห็นผลเกิดผลได้อย่างแท้จริง แล้วกายนี้ก็จะปรับเปลี่ยนตามได้เองนั่นแหละลูก ทีนี้ก็จะเข้าสู่ประการที่ห้า คือในที่สุด ก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ และก็สามารถรองรับงานของ องค์พระพุทธเจ้าการทำงานของ พระพุทธเจ้าน้อย ได้เองนั่นล่ะพระยาธรรม ลูกเอ๋ย ทั้งห้าประการนี้แหละลูก คือสิ่งที่ค่อยๆทำไปค่อยๆดำเนินไป แล้วก็จะช่วยปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง สภาวธรรมแห่งกายหยาบของท่านแม่ชีกฎชพร ให้รองรับ องค์พระพุทธเจ้าน้อยในการทำงานทำกิจแห่งพุทธเจ้าน้อย รองรับพระธรรมคำสอนขององค์พระพุทธเจ้า แล้วก็จะสามารถ ที่จะทำกิจ ทั้งหมดที่องค์พระพุทธเจ้าทรงวางแบบวางแผนในการเผยแผ่ธรรม เอาไว้ได้ เช่นนี้ลาพระยาธรรมเอ่ย ลูกค่อยๆทำความเข้าใจตามธรรมทั้งห้าประการนี้ และลูกก็จะรู้ว่าลูก จะต้องวางจิตวางใจแบบไหนทำยังไงบ้าง เพื่อให้ปรับสภาวธรรมแห่งกายหยาบของท่านแม่ชีกฎชพร ให้รองรับ การทำงานขององค์พระพุทธเจ้าน้อย และการวางแบบแผนงานขององค์พระพุทธเจ้า พระยาธรรมเอ่ย ทุกอย่างก็กำลังดำเนินไปอยู่ ทุกอย่างค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปอยู่ แล้วก็จะถึงซึ่งความสมบูรณ์ได้ อย่างแน่นอน จะยากก็คือตอนเริ่มต้นนั่นแหละลูก การปรับการเปลี่ยนกายนี้การชำระกายนี้ การฝึกฝนขัดเกลากายนี้ ให้รองรับพระธรรมได้ แต่ตอนนี้ก็สามารถขัดเกลาจน รองรับพระธรรมได้และสามารถฝึกฝน จนรองรับพระธรรมที่ละเอียดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆได้ แสดงว่าถ้าหากว่าลูก ถึงซึ่งการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าน้อยเมื่อไร สภาวธรรมแห่งกายก็ย่อมสามารถรองรับได้ และสามารถประกาศธรรมนี้ ตามพระประสงค์แบบแผนงานขององค์พระพุทธเจ้า ได้อยู่แล้วล่ะพระยาธรรม ฉะนั้นก็ค่อยๆเรียนรู้ศึกษาไป สิ่งใดที่ยังไม่รู้ไม่เข้าใจ แสดงว่าสิ่งนั้นยังมีเหตุให้ต้อง เรียนรู้เพิ่มเติมศึกษา และแกะสภาวธรรมนั้นให้เข้าใจอย่างกระจ่างแจ้ง ลูกก็อาศัยเขา ในการเข้าใจในธรรม อาศัยความไม่เข้าใจเข้าใจในธรรม อาศัยเขา ในการเรียนรู้สภาวธรรมแห่งโลก เพื่อเข้าใจโลกและน้อมธรรมสู่โลก ฉะนั้นสภาวธรรมแห่งกายนี้ ย่อมจะเปลี่ยนแปลงแก้ไข เพื่อที่จะใช้งานได้ ตามกิจของลูกนั่นละ รถคันนี้ได้ถูกเลือกแล้ว และได้ปรับระบบทั้งหมด เพื่อความสะดวกในการใช้งาน ของลูกนั้นแล้ว ทุกอย่างย่อมจะดำเนินไปสู่ ทิศทางแห่งความสำเร็จได้ละพระยาธรรม ลูกพอจะเข้าใจบ้างแล้วหรือยังเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดพระยาธรรมเอ่ย สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟัง ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าแท้ที่จริงนั้น สภาวธรรมแห่งกายหยาบ ของท่านแม่ชีกฎชพร ก็ปรับเปลี่ยนตาม สภาวธรรมแห่งจิตและการเรียนรู้ของลูก เสมอมาเรื่อยมา และสามารถทำงานควบคู่กันมาได้โดยตลอด เพียงแต่ตอนนี้ลูกอาจมีความกังวลเล็กน้อย เพราะจิตจะเข้าสู่กระแสที่ละเอียดมากขึ้นแล้ว แต่ดูสภาวธรรมแห่งกายหยาบ ยังมีหลายสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไข ลูกพอจะเข้าใจว่า แท้ที่จริงแล้วมันเป็นการกังวลของตัวลูกเอง ลูกเพียงแต่ แค่นำพากายนี้ ให้ทำกิจต่างๆตามรหัสงานสร้างบารมีแต่ละตัว บารมีกุศลความดีเหล่านั้นก็จะค้ำหนุน และเป็นสิ่งที่ทำให้กายนี้ได้เรียนรู้ไปด้วย ย่อมจะถึงซึ่งความ ดีขึ้น ตามลำดับของกายนี้ และย่อมจะสามารถรองรับพระธรรมของพระพุทธองค์ได้ ลูกก็จง ใช้ความรู้ตื่นความเข้าใจตามความเป็นจริงของจิตนี้ ส่องแสงสว่างให้กับกาย ใช้พระธรรมของพระพุทธองค์ ส่องแสงสว่าง ให้กับกายกายนี้ และนำพากายนี้ฝึกฝนประพฤติปฏิบัติตาม คำสอนของพระพุทธองค์ ตามความรู้แจ้งรู้ตื่นแห่งพระพุทธเจ้าน้อย ก็ย่อมสามารถที่จะฝึกฝนกายนี้ ให้สามารถรองรับ พระธรรมคำสอน กิจการงานที่ลูกจะทำและการเผยแผ่ได้ ในที่สุด ลูกพอจะเข้าใจเช่นนี้แล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟังนะเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระยาธรรมเอ่ย ถ้าเรามีสิ่งใดไม่แน่ใจ ก็เป็นธรรมดาที่จะต้องหาความแน่ใจ ถ้ามีสิ่งใดที่สงสัย ก็ย่อมเป็นธรรมดา ที่จะต้องหา สิ่งที่จะมาไขข้อสงสัยนั้น วันนี้สิ่งที่ลูกสงสัย การปรับสภาวธรรมแห่งกายหยาบ ของท่านแม่ชีกฎจพรนี้ ลูกก็ได้ ไขข้อ สงสัย และได้ทำความเข้าใจ จนรู้แจ้งรู้ตามความเป็นจริงแล้ว ก็จงตั้งใจดำเนินงานต่อไปเถิด เพราะถ้าหากว่ารถคันนี้ รองรับไม่ได้คงไม่พาลูกมาจนถึงตรงนี้หรอกลูก ฉะนั้น ค่อยๆดำเนินกันต่อไป จิตช่วยกายกายช่วยจิต เรียนรู้และปรับสภาวะกันไปนะลูก ถึงเวลาทุกอย่างย่อมสมบูรณ์
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตา อธิบายธรรม นำทางให้กับลูก ได้เห็นแสงสว่าง และยังทรงเป็นกำลังใจ ให้กับลูกได้สู้ต่อไป กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมา เฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ